สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้หนูได้มีโอกาสนะคะ เดินทางมาทำบุญกราบไหว้พญาเต่าเรือน หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมค่ะ คุณท่านที่ได้เช่าบูชาพระจากทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลนะคะ หนูได้นำส่วนหนึ่งมาทำบุญ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะคะคุณท่าน ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะที่สนใจเช่าบูชาพระเครื่องวัตถุมงคลค่ะ